รุ่งเรืองรีสอร์ทกำลัง จะปลูกเฟิร์นกันให้ได้เยอะๆ เพราะว่าเฟิร์นนี่มันปลูกแล้วมันสวยงาม
ปลูกยากไหมคะ
นะปลูกยากปลูกยาก เพราะว่าถ้าเราดึงรากมาติดเฉยๆมันจะไม่ติดมันจะตาย เราจะต้องพยายามดึงโคนดินอะไรมันติดมาด้วย
มาเป็นกระจุกเลยบอก
อ่ามาเป็นกระจุกด้วยเนี่ยหลายต้นนะเริ่มดูนั่น
นี่ค่ะนี่ เริ่มใหม่
ต้นพร้าวต้นมะพร้าวก็มีนั่นนะขึ้นไป
ยูถ่ายเฟิร์นถ่ายนี่
ที่ต้นมะพร้าวเนี่ยกำลังเนี่ย
ถ่ายไป
นั่น อันนี้อันนี้ใหม่ๆเนี่ยเพิ่งจะทำใหม่ๆอันนี้ใหม่ล่าสุดเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆเพิ่งจะลงดิน
ปลูกใหม่ล่าสุดเอาบอกพี่โทน เนี่ยเพิ่งเอาลงน้ำยังหยด
เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยถ้าเขาติดแล้วเขาจะ นานแล้วเขาจะขยายตัวของเขาเองได้ไว
เฟิร์นนี้เรียกว่าเฟิร์นอะไร เฟิร์นใบมะขามเหรอ
นี่อันนี้ต้นหนึ่งเนี่ยมาดูเนี่ยเนี่ยใบมะขามเนี่ย ที่เวลาเขาขยายพันธุ์เขาจะลงข้างล่าง เขาจะลงไปอยู่ข้างล่างแล้วก็เราถ้าเราจะเอามาขยายพันธุ์ต่อเราก็ต้องค่อยๆ ดึงแล้วให้มีดินติดมาด้วย
พาไปดูที่ขยายพันธุ์ใหม่ๆตรงนู้นนะห้องบริบาลนะ
อืม อืมเดินนี่เดี๋ยวเข้ามาดูนี่เลย อันนี้ใหม่ๆมาดูดูต้นไม้ดูต้นไม้ตอนนี้กำลังทำต้นไม้กันเยอะแยะอยู่
อ่า
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ไปไหนไม่ได้เราต้องปลูกต้นไม้กัน อยู่ในบ้านปลูกต้นไม้ อันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่งทาสีใหม่ๆนะเนี่ย
งาน handmade บอกสิ
ยังยังไม่เรียบร้อยงาน
handmade handmade
งานงานไม้อันนี้ต้น กล้วยไม้ เขาเรียกอะไรกระเรียกระลาด
เดินย่องเบาแท้ยูทูบเบอร์
อ่ากระเรียกระลาดกำลังเรากำลังทำกัน จะดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆจะทำให้มันเลื่อนร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายตา ที่เป็นที่นั่งพักผ่อน
ใส่ใส่นั่นด้วยนู่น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 
รุ่งเรืองรีสอร์ทด้วยสิ
อืม อยู่ในรุ่งเรืองรีสอร์ทเนี่ย
แอปแอป
ยังไงอันที่ทำไว้อยู่ไหน
อืมเห็นไหม อืม
อันที่ทำใหม่เนี่ยต้องต้องบริบาลมันยังไงบอกหน่อย
เดี๋ยวอืม นี่อันนี้ก็เพิ่งจะเอามาใหม่เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยกำลังบริบาลกันอยู่ พยายามให้อยู่ในที่ชื้น ให้อยู่ในที่ชื้นเนี่ยต้นเฟิร์นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ติดของเขาเอง
เข้าไปใกล้ๆหน่อย
หน้า
เนี่ยพอสัก อีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาจะเตะติดแล้วจะตอก
เสร็จแล้วก็มาทำนี่นะไม้นี่ handmade เด้อ
จะมีต้นใหม่ ขึ้นมาขยายพันธุ์ขึ้นมา
ถ่ายเด้อ handmade เนี่ย งานงาน handmade วิธีทำเนี่ยทำท่าต่อ
อืม อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เจ้า อันนี้ทำอะไรกันตรงนี้
ก็ชิงช้า
อ๋อชิงช้าเลยนั่งได้ไหม
นั่งได้ปลูกต้นไม้เมื่อยๆ
เออ แล้วแล้วอันนี้นั่งยังไงเนี่ย
ไว้ออกกำลังปลูกปลูกต้นไม้เหนื่อยๆก็มา relax ด้วยการนั่ง
เหรอ
ชิงช้านะคะ
อืม
ปลูกต้นไม้เหนื่อยๆก็เห็นไหม
นู่นขึ้นไปดูเนี่ยกล้วยไม้อยู่ข้างบน
จะทำชิงช้าให้เป็นกระเช้าสีดารอบเลย รอบต้นว่า
ด้านหลังนี่ดูด้านหลังนี่ต้นแสงอาทิตย์ อันนี้เพิ่งจะชำติดใหม่ๆแสงจันทร์แสงจันทร์ขอโทษ
แสงจันทร์แสงจันทร์ขอโทษแสงจันทร์ พื้นที่จะสว่าง
เพิ่ง อันนี้เพิ่งจะติดเพิ่งจะทำติดใหม่ๆ
ปลูกที่ไหนจะสว่างสว่าง
อืมจะสว่างทำให้สวยงาม มาเดินอันนี้คือแส้ม้า ต้นใหญ่ก็อีกต้นโน้นก็มีเนี่ยนะเห็นไหมแส้ม้าต้นใหญ่
ไม่เฟิร์นเนี่ยมาซื้อสิ เฟิร์นที่ทำไว้กำลังบริบาลเนี่ย
อืม
อีกกี่วันก็จะได้เอาออกไปติดต้นไม้ได้บอกเขาหน่อย
อืมเดี๋ยวให้ไปถึงก่อนนี่อันนี้ก็แส้ม้านี่แตกเป็นสอง
อย่าลูกเดี๋ยวใบจะบาดมือ
เป็นสองหัวเนี่ยเป็นสองกิ่ง นะ ความสวยงามของเขาจะอยู่เนี่ยเขาแตกได้สองอันสองกิ่งเลย เยอะอยู่ มาดูตรงนี้ เนี่ยต้นต้นเฟิร์นที่เพิ่งจะย้ายมา ต้นเฟิร์นเพิ่งจะย้ายมาใหม่ เพิ่งจะเริ่มปลูกใหม่กำลังบริบาลกัน
ไม่เสร็จจะเอาขึ้นต้นไม้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาอยู่ในที่ แดดล่ำไรล่ำไรก่อนพอเขาติดดีก็จะเอาขึ้นติดตามต้นไม้มันก็จะสวยงาม ใบกิ่งเขาจะห้อยลงมาข้างล่าง
มาแล้ว
อืม เดี๋ยวไปดูอะไรอีก ดูอะไรอีกเอาไปดู
แพ้ท้องหน่อยแพ้ท้องเป็นผี
แพทองอยู่ข้างหน้า อันนี้อันนี้เกษียณเกษียณราชการแล้วเรา ไม่ไปไหนติดโควิดแล้วแล้วก็ค่อยพยายามปลูกต้นไม้ ให้ให้บ้านนี้มันร่มรื่นในรุ่งเรืองรีสอร์ทนี้นะครับ ให้มันร่มรื่นมีหลาย ช่วงนี้ฝนพายุเข้าก็เลย หญ้าก็เลยรกเองขยายพันธุ์เอง อยู่ว่างๆสำหรับคนเกษียณราชการ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ ค่อยๆปลูกอันนี้คืออะไร หางพญานาค หางพญานาคนี่เราก็ ต่อเขาก็ก็ปลูกเอาไว้เอาไว้ก็ปลูกให้มันดูให้มันดูสวยงามเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยมันก็จะห้อยลงมา ข้างหลังนี่ก็มีคิวกำลังสวย นี่ หางพญานาคนี่เพิ่งจะติด กำลังสวยเนี่ยติดใหม่ๆกำลังสวยเดี๋ยวก็พอเขายาวเขาก็จะห้อยลงมาข้างล่าง อันนั้นกะเพรา อืม นั่นไงอีก พญานาคอีกอันหนึ่งสวยไหมนั่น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 แหละนั่นแหละเห็นไหม ไหนเห็นกระถางตูดกระถางน่ะ กำลังสวยงาม อันนี้คืออะไรกระบองเพชรตระกูลกระบองเพชร อันนี้ปลูกง่าย ชำง่าย อ่าอะไรเนาะเนี่ยอะไรนะ อันนี้เข้ามาให้ เข้ามาให้ก็เลยปลูก ปลูกดูนะต้นมะละกอ ช่วงนี้พอพอลงหน่อยก็สุกงามเพราะว่า ฝนมันลงมาพอดีอากาศมันเย็นชื้น อืม หลายต้นแต่ช่วงนี้ต้องดูหน้าฝนต้องดูเพราะว่าหอยทากมันเยอะ ต้องดู หอยทากเยอะ นี่กล้วยไม้ กล้วยไม้ในที่พักที่นั่งเล่นเนี่ย เป็นกล้วยไม้ที่เราเอามาห้อยไว้ก่อนเด้อ อ๋อเฟื่องฟ้า นี่ดอกเฟื่องฟ้านี่ปลูกนานแล้วแต่เรามาตัดแต่งให้มันให้มันตะให้มันเล็กไม่ให้มันสูง ปลูกไว้นานแล้วเฟื่องฟ้าอันนี้เป็นที่ ที่ที่กำลังดูตอนนี้เนี่ยเป็นที่นั่งเล่นเป็นที่พักผ่อน สำหรับลูกค้าที่มาพักในรุ่งเรืองรีสอร์ทนะครับ กำลังพักผ่อนที่พักผ่อนกัน ที่นี่นี่เป็นศาลานั่งพักผ่อนนั่ง โทรศัพท์นั่งคุย นั่งพักผ่อนมีเพื่อนฝูงมาพักผ่อนก็มานั่งเล่นกันตรงนี้ อันนี้ก็ตระกูล อะไรนี่ตะบองเพชร เมื่อก่อนต้นเล็กๆต้นนี้โตไว โดนฝนโดนฝนลงโตไว อ๋อทีนี้รุ่งเรืองรีสอร์ทนะครับรุ่งเรืองรีสอร์ทอุดรธานี มี ไวไฟ มีอะไรมานั่ง สบายๆอากาศเย็นนี่ต้นสับปะรด สับปะรด อันนี้มันเขาเรียกต้นสับมันเราชอบปลูกเราก็เห็นสวยๆก็ซื้อมาปลูก อันนี้คือตระกูลกระบองเพชร เป็นพุ่มใหญ่เพราะต้นใหญ่มากมันก็ต้องผูกเชือกเอาไว้ แล้วก็มีอะไรเนี่ยสับปะรดสีม้าลายหรืออะไรเขาเรียกเนี่ย เดี๋ยวให้ ให้อาจารย์ ให้ให้อาจารย์เข้ามา บรรยายวันหลังนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนดูดูต้นอะไรเนี่ยต้นขี้ประวาน ขี้ประวานทั้งนั้นเลยมีแต่สวยๆนี่ปลาขี้ประวานทอง อืมเราจะเยอะมากฝั่งโน้นก็ ขี้ประวานเยอะ เนี่ยฝั่งนี้มีแต่ขี้ประวานทั้งนั้นทางเข้ารีสอร์ท ทางเข้ารุ่งเรืองรีสอร์ทเนี่ย เห็นไหมมีแต่ต้นใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย ก็จะร่มรื่นดีสบายๆ
นี่คือต้นเฟิร์นนะครับ
ให้เห็นที่มันห้อยลงมาถึงดินน่ะ เห็น ถอยออกมาใกล้ถอยใกล้ถอย อืม
แล้ววินไปตลาด
ต้นเฟิร์นเนี่ยต้นเฟิร์นเนี่ยเราเราเราปลูกมาตั้งแต่เริ่มสร้างรีสอร์ทใหม่ๆ สวยงามมากครับ
เฮ็ดตัวนี้มันต่อมาเฮ็ดเป็นสร้าง
พอ นั่นเขาก็จะใบเขาจะห้อยลงมาข้างล่าง ดูสวยงาม อันนี้ต้น กล้วยไม้ ดูต้นไม้ไปเรื่อยๆก่อนสายดูไปเรื่อยๆก่อนคิว
ก่อน
ก็เห็นเปลี่ยน
อืมกล้วยไม้
แลนด์มาร์คของจอนนี่มือปราบ แกทำลงไปทุ่งนาเนี่ยทำเป็นสะพานเดิน
อืม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลย
เออ พี่บุญวังสาหาร
เฮ็ดเอง
วันนี้ผมเห็น
เออนี่แหละ
แลนด์มาร์ค
ที่เขาทำที่คนถ่ายรูป
อืม
ใช่
ดูมาเรื่อยๆเลยแต่ต้นไม้โอ้โหรุ่งเรืองรีสอร์ทสวยๆทั้งนั้นเลย
ไปเบิ่งในแผนพี่บุญวังสาหาร ใช่แลนด์มาร์คของอ่าจอนนี่มือปราบ
เข้ามาในร่มรื่นเย็นสบาย
ใช่
คิดว่าขอไอ้จอนนี่
มีสองข้างทางที่เข้ารีสอร์ทเนี่ย
ผมแลนด์มาร์ค จอนนี่มือปราบ แกแลนด์มาร์คแกสวยเลยคนไปถ่ายรูปถ่ายอะไรไปกิน
อืม
อาหารกินอะไร ขณะที่พูดรถทหารไก่ที่ตายเขายังไป
เลยตั้งแยก
จังหวัดอุบลน่ะ
ไกลก็ดอเนาะ
ไกลก็รอดซุกนอกคุณแล้วเลาะแกงจะเพิ่ม
ว่าไง ยาย่า
คนรถอะไรเนี่ยไม่คนเนี่ย
ยาย่ามาหาฟองดูฟองดูยังไม่ลงมาบ้านเลย ยาย่ามาหาฟองดู
เห็นไล่
มีขี้ปลาวาฬ
เนี่ยลายไหมเซาะไหมอะไร
เยอะ ตอน สมัยก่อนแพงมากแพงมากๆเลย ต้นใบหนึ่งหลายบาทใบหนึ่งเป็นหลักร้อย นี่เฟิร์นที่เรากำลัง ปลูกกันให้ดูสวยงาม
ใหญ่เลยล่ะ
กำลังจะเพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆครับตอนนี้
ผมบอกถ้ารถเรือถูกฟ้าถ่ายมันจะขาด
ทั้งเฟิร์นทั้งกล้วยไม้ป่าเขาเรียกอะไรกะเรียกกะ
ให้ชิ้นเดียวเลย
เนี่ยไปถ่ายอันนั่นน่ะถ่ายดอกคูณ
ลาดเนี่ย
ซื้อเป็นตะกี้มันจะเป็นโอนต้านะที่เป็น
นะ
ขายอย่างนี้
นึกว่าเอามา
พอครับคือสำเร็จครับ
ยูทูบเบอร์
วันนี้ผมมันเลยโซ่ผมเลยขาดผมก็เลยปล่อยลงหันเลย
นะ ไปจบตรงป้ายนะ
ที่เป็นยูทูบเบอร์
มันหนัก
ไปจบตรงป้าย
มันจะเป็นขายอย่างนี้ไง
ต้องยูทูบ
ไปวัด
มาฝั่งนี้เชียวเนี่ย ดูหน้าป้ายดูฝั่งนี้ก่อนเนี่ย
เห็นยังไง
ต้นอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ฮะ เนี่ย
สีว่าข้างหลัง ไป
<laughs> กำลังสวยเห็นไหม ต้นยักษ์เลย ต้นยักษ์มากเลยใหญ่ยักษ์ยักษ์เลย สวยมาก เข้ามาชมในรุ่งเรืองรีสอร์ทนะครับเข้ามาชมในรุ่งเรืองรีสอร์ท ช่วงนี้กำลัง
ลงช่อง
ฝนลง
โอวีโอ
อันนี้ อ่า ไปไหนวะ
เออก็เป็นได้
นกน้อยนำโชค อันนี้นกน้อยนำโชคที่ปลายที่ปลายกิ่งเขาจะเป็นเป็นดอกเป็นรูปนก เป็นรูปนกน้อยก็เรียกนกนกน้อยนำโชคครับ อันนี้กำลังขยายพันธุ์กันอยู่ อันนี้เขาแก่แล้วถ้าใหม่ๆเขาจะสีแดงเข้มๆถ้าขยับเข้ามา อืม ไปจบตรงโน้นเชียว
เริ่มมีคนเข้าแล้วเข้า
อันนี้ทางเข้า อันนี้ทางเข้ารุ่งเรืองรีสอร์ทอุดรนะครับ จาก ขอนแก่นวิ่งจากขอนแก่นเข้ามาเลี้ยวซ้ายจะไปหนองบัวลำพู
ครับเดี๋ยวผมไปเอารถเข็นออกให้กันเดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่
อันนี้ไม้มงคลทั้งนั้นเลยเนี่ย เราปลูกเอาไว้เนี่ยเป็นไม้มงคล
ตอนเท่าไหร่
สามร้อยบาทก็ทำส่งร้อง คุณนายตื่นสายมันไม่เป็นดอก วันนี้พอก่อน เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้ากำลังเข้ารีสอร์ท เรายุติทำ ยุติก่อนวันนี้